มาตามคำเรียกร้องกับรถเก๋งอีโคคาร์เล็กพริกขี้หนูและไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน สวัสดีค่ะ พบกับออนเป็น อี พี ที่ หกสิบสี่ แล้วนะคะ กับรายการรถสวยราคาถูกค่ะ แล้ววันนี้อย่างที่บอกค่ะ นี่เลยเจ้ารถเก๋งอีโคคาร์ที่มาแบบเล็กพริกขี้หนู Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะ รถสวยราคาถูกของออนมีสภาพยังไง เดี๋ยวออนพาไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูกันในส่วนของด้านหน้านะคะ ต้องบอกว่าเจ้า Suzuki Swift รุ่นนี้นะคะ ถูกปรับเปลี่ยนออกแบบดีไซน์ด้านหน้ามาใหม่นะคะ ให้ดูมีความทันสมัยแล้วก็มีแอบมีความสปอร์ตมานิดนึงนะคะ กระจังหน้าที่ได้มานะคะทำมาเป็นชั้นสีดำด้านหลายๆชั้นเห็นไหมคะนี่ แล้วก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์ของ Suzuki ที่เป็นตัวหนังสือรูปตัว S ที่เป็นตัวโครเมียมมาให้ค่ะ ไฟหน้าที่ได้มาเป็นไฟหน้า multi reflector แล้วก็เป็นตัวหลอดฮาโลเจนนั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกในรุ่นนี้มีมาให้ค่ะ และด้านหน้าก็ยังควบคุมมากับตัวชุดแต่งสเกิร์ตด้านล่างนั่นเองค่ะ เรียกง่ายๆว่าถึงจะเป็นอีโคคาร์เล็กๆ แต่ว่าไม่ใช่เล็กธรรมดาค่ะ เป็นเล็กพริกขี้หนูนั่นเอง เดี๋ยวออนพาไปดูต่อในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ก็ต้องบอกว่าเจ้าสวิฟคันนี้นะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่ของออนเนี่ย คือสภาพห้องเครื่องนี่ยังแห้งๆเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยคราบน้ำมันรั่ว น้ำมันซึมน้ำมันเยิ้มเลย และต้องบอกว่าเครื่อง หนึ่งจุดสอง รุ่นนี้นะคะ เขาปรับประยุกต์เครื่องยนต์มาแล้วนะคะ ทำให้มีแรงมีกำลังขับเคลื่อนที่ดีกว่ารุ่นก่อนๆแน่นอนค่ะ ถ้าไม่เชื่อลูกค้าก็ต้องเข้ามาเป็นเจ้าของคันนี้แล้วเอาไปลองขับไปลองใช้กันดูแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวออนพาไปดูต่อกันในส่วนของด้านข้างกันค่ะ มาดูต่อกันในส่วนของด้านข้างค่ะ ต้องบอกว่าเจ้า Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล คันนี้นะคะ ยางที่ได้มานะคะ จะมีขนาด หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า ค่ะ เจ้าของเดิมเนี่ยได้จัดทรงลงล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยที่มีขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ และดูลายของแม็กค่ะ ต้องบอกเลยว่าหล่อๆเท่ๆกันไปเลยนะคะสำหรับรถอีโคคาร์คันนี้ที่เจ้าของเดิมเนี่ยมีการดูแลจัดแต่งมาให้นะคะสำหรับตัวล้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อค่ะ กระจกมองข้างที่ได้มานะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แต่ในรุ่นนี้นะคะ อาจจะยังไม่มีไฟเลี้ยวมาให้ เพราะว่าตำแหน่งไฟเลี้ยวนี่ค่ะอยู่ตรงนี้ แก้มด้านขวาด้านนี้นะคะ มีทั้งขวาและมีทั้งซ้ายค่ะ ในส่วนของตำแหน่งไฟเลี้ยวนะคะ สัญลักษณ์นั่นเองค่ะ และต้องบอกเลยค่ะว่า Swift คันนี้นะคะ สีคือแบบบางๆเดิมๆเงาๆกันไปเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแถบสีดำด้านที่เป็นชายล่างนะคะ ก็เรียกง่ายๆว่า พอจัดทรงลงทุกอย่างมาเนี่ยให้มันดูเข้ากันและรับกันแล้วเนี่ยต้องบอกว่ารถคันนี้มีเสน่ห์มากเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวออนพาไปดูกันในส่วนของด้านท้ายค่ะดูต่อกันในส่วนของด้านท้ายค่ะต้องบอกว่าถึงจะเป็นอีโก้คาร์นะคะแต่ว่าไม่ธรรมดาแน่นอนถูกออกแบบดีไซน์ด้านท้ายมาให้ดูมีความเก๋ไก๋มากเลยทีเดียวไฟท้ายที่ได้มาเป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะที่มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้แล้วนะคะและเจ้าของเดิมเนี่ยก็ยังแอบแต่งปลายท่อมาแล้วเห็นไหมเรียกง่ายๆว่าเอาแค่มุมมองนะคะออนมองว่าเจ้าของเดิมเนี่ยมีการดูแลรักษารถได้ดีทีเดียวหรือเรียกง่ายๆว่ารักรถนั่นเองค่ะเพราะว่าแต่งมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าเก๋ไก๋อย่างที่บอกเดี๋ยวเราไปดูต่อกันในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลัง อ่า และนี่ก็คือที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะก็ต้องบอกเลยว่าถึงจะเป็นอีโคคาร์นะคะแต่ว่าเรียกง่ายๆว่าตอบโจทย์การใช้งานอย่างแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นรถเล็กที่หาที่จอดได้ง่ายและก็ยังไม่พอสำหรับ มีที่เก็บสัมภาระมาให้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ พอสมควรเลยทีเดียวเดี๋ยวไปดูต่อกันในส่วนของภายในห้องโดยสารด้านในกันค่ะมาดูต่อกันในส่วนของภายในห้องโดยสารค่ะต้องบอกว่าเจ้า SUZUKI SWIFT หนึ่งจุดสอง จี แอล คันนี้ของออนเนี่ยออปชันที่ได้มาก็ไม่ธรรมดานะคะเบาะนะคะได้มาเป็นเบาะหนังแล้วนะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังเรียกง่ายๆว่าลูกค้าใช้งานเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยค่ะเรื่องของการทำความสะอาดหรืออะไรออนเชื่อว่าอันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะและออปชันอื่นๆที่ได้มาก็ไม่น้อยหน้าค่ะระบบควบคุมความปลอดภัย Airbag เอ บี เอส มีมาให้ค่ะพวงมาลัยเป็น Multi Function มีมาแล้วนะคะเครื่องเสียงเนี่ยถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะคะแอร์ก็เย็นๆฉ่ำๆกันไปเลยนะคะและต้องบอกว่าสภาพโดยรวมนะคะเจ้าของเดิมเนี่ยใช้มาดูแลมากค่ะเพราะว่า ร่องรอยขีดข่วนหรือว่ารอยขีดข่วนด้านหน้าคอนโซลนี้ไม่มีนะคะบนผืนผ้าเพดานไม่มีรอยขุยรอยขาดรอยขีดรอยข่วนไม่มีเช่นเดียวกันค่ะที่สำคัญรถคันนี้ปี สองพันสิบแปด แต่ว่า ไมล์วิ่งมาเพียง เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นต้องถือว่ารถเนี่ยไมล์วิ่งน้อยมากค่ะสำหรับรถที่ใช้งานปกติทั่วไปนะคะบอกเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ออนได้พูดไปเนี่ยคือแบบรถคันนี้อีโคคาร์คันนี้มีความน่าสนใจจริงๆค่ะรถสวยมากไม่ธรรมดาเลยแล้ววันนี้รถสวยราคาถูกของออนราคาถูกเท่าไหร่เราไปดูพร้อมๆกันค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับรถสวยราคาถูกของออนในวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเจ้าเล็กพริกขี้หนูอีโคคาร์น่าใช้คันนี้ SUZUKI SWIFT หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบแปด รุ่นนี้นะคะออกห้างป้ายแดงราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นหกพัน บาทค่ะ แต่วันนี้ที่รถบ้านพลอยขวัญขายให้คุณลูกค้าเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะและรถคันนี้ก็ยังมาพร้อมกับ book service คู่มือนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะไมล์วิ่งมาเพียง เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นบอกเลยค่ะหากลูกค้าท่านไหนนะคะที่มีประวัติผ่อนดีเคยผ่อนบ้านผ่อนรถใช้บัตรเครดิตเกินหนึ่งปีนะคะสามารถใช้เงินออกรถเพียง สอ หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หรือหากลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มีความกังวลหรือว่าสงสัยในเครดิตของตัวเองนะคะ ยกหูหาเราที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 หรือช่องทางด้านล่างที่ออนได้แปะไว้ให้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ รถสวยราคาถูกของออนเนี่ย ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ พิมพ์สนใจหรือคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้หรือว่าใต้โพสต์นี้นะคะ ออนมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ไปเลยนานสูงสุดถึง
Okay.
สี่ ปีกันเลยค่ะ บอกเลยว่า รถสวยราคาถูกแถมรับประกันให้อุ่นใจขนาดนี้ ต้องที่นี่เลยค่ะ รถบ้านพลอยขวัญนะคะ และถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ดูคลิปนี้หรือว่าดู Suzuki Swift คันนี้เราชอบนะคะ ออนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปรถสวยราคาถูกใน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ออนรถบ้านพลอยขวัญศูนย์รถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้น ขอฝากเจ้าเล็กพริกขี้หนูอีโคคาร์ที่ไม่ธรรมดาคันนี้ไว้ในอ้อมใจของลูกค้าด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ